และตอนนี้ map The Strongest Battlegrounds ก็ได้อัปเดตท่าไม้ตายของกาโร่เข้ามาแล้วนะผู้ชม นี่เลย เปลี่ยนร่าง อ้าว ไหนยังไม่เห็นมีเลย <laughs> ยังไม่มีนะผู้ชม แต่ว่าผมมีแบบหนึ่งนะครับ ที่มีท่าไม้ตายกาโร่ร่างปีศาจนะผู้ชมเข้ามาก่อนแบบ The Strongest Battlegrounds อีกนะครับตรงนี้ แล้วก็เรียกได้ว่ามีท่าไม้ตายอื่นๆด้วยนะครับ ในตัวละครใน map The Strongest นะ และผมได้ทำการเขาเรียกว่าฟาร์มไว้เรียบร้อยแล้วอาจจะเป็น map อะไรเดี๋ยวไปดูกันครับ map นี้ทุกคนคุ้นเคยกันอยู่แล้ว และ map นี้ครับก็คือ map Dummy Counter Your Friend นั่นเองนะผู้ชม <laughs> ไม่ได้เข้าไปเล่นนานมากน่าจะประมาณ 2 เดือนที่แล้วนะครับที่ผมทำท่าเคาน์เตอร์ทั้งหมดใน map นี้ไปนั่นเองนะครับและตอนนี้ผมก็มีเขาเรียกว่าทุกท่าแล้วนะฟาร์มมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้พามาดูพวกท่าเขาเรียกว่าท่าเคาน์เตอร์ของพวกพลังใน map The Strongest Battlegrounds แล้วกันนะครับเพราะ map นี้เขาก็ทำมาจาก The Strongest นะมาจากไอ้ท่านี้ท่านผู้ชมที่มันมีกระแสช่วงหนึ่งมันคือท่าเคาน์เตอร์ของดัมมี่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวลองให้ดูกันนี่มันคือท่านี้ท่านผู้ชมจำได้ไหม ถ้าใครจำได้นี่คือช่วงนั้นเป็นกระแสมากครับเพราะว่ามันมีโอกาสแบบ 0.1% อะไรประมาณนี้นะครับในการบอทจะสวนกลับเรานั่นเองแบบนี้ก็เลยสร้างแยกขึ้นมานั่นเองนะครับผมเดี๋ยววันนี้ลองมาดูกันดีกว่าว่าพลังของแบบ The Strongest Battlegrounds เมื่อสวนกลับหรือว่าเป็นการเคาน์เตอร์เนี่ยจะเป็นยังไงครับผมมีทุกพลังแล้วนะตอนนี้และที่ผมบอกว่ากาโร่ร่างปีศาจก็มีเหมือนกันนะครับนี่เลย monster กาโร่มีเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวมาดูกันไล่ไปเลยทีละอันกว่าผมจะเก็บครบนี่คืออย่างนานเลยนะท่านผู้ชมไอ้ที่ล็อกนี่คือเราสามารถซื้อได้นะครับแต่ว่าไอ้พวกเนี่ยที่อย่างเงี้ยก็คือต้องเก็บยอดเคาน์เตอร์นั่นเองอย่างที่ผมเคยบอกไปแล้วก็รอ coming เลยครับน่าจะเป็นของ KJ นะฮะของ 2 อันนี้ที่กำลังจะมาเดี๋ยวมาดูท่าแรกครับผมพลังใน map The Strongest Battlegrounds นะครับก็คือไซตามะนั่นเองครับเป็นพลัง Death Counter นั่นเองเป็นท่าสวนกลับ Death Counter นะครับเดี๋ยวลองดูกันนี่คือท่ามันจะไม่เหมือนใน map The Strongest Battlegrounds ซะทีเดียวเลยนะแต่ว่าเป็นเขาเรียกว่าท่าทำขึ้นมาเองไม่ได้ลอกเลียนแบบ แต่ท่า Death Counter อีกแบบหนึ่งต่อยหลังหัก <laughs> อันนี้คือท่า Death Counter แรกนะครับเป็นพลังของไซตามะนั่นเองเดี๋ยวลองดูว่านี่มีโซนิกด้วย Sonic Speed นี่ครับผม เดี๋ยวมาลองดูกันท่าสวนกลับของโซนิกจะเป็นยังไง นี่ เจอนี่วับ คือถ้าเราไม่เคยเห็นแน่นอนจะไปไหน ด้วยความเร็วของโซนิกนี่ จิ้มเลย ถ้าโซนิกจะไม่ค่อยมีอะไรนะครับจิ้มจิ้มเฉยๆผมว่าอันนี้ยังดูธรรมดาไปยังดูไม่ว้าวสักเท่าไหร่นะแล้วพลังต่อไปเป็นกระบองเหล็กนะครับนี่กระบองเหล็กก็มีเหมือนกันท่านผู้ชม <laughs> มีเกือบทุกตัวท่านผู้ชมคิดดูแล้วกันลองดูว่าเป็นยังไงครับสำหรับท่าสวนกลับของกระบองเหล็กไม่ไงต่อยแล้วแม่ง back ฟาดแบบ back แล้วก็ควง ตีโฮมลัน และยังไม่หมดนี่วิมีท่าเหวี่ยงด้วย แล้วก็จับทุบลงแบบนี่ โอ้เหมือนท่า finish เลยเนาะน่าเอาไปทำเป็นท่า finish อะไรประมาณนี้ครับผมว่าเท่ดีเหมือนกันนะโอเคอันนี้เป็น Metal Bat นะครับต่อไปเป็น Monster Garo แล้วมาลองดู Monster Garo ครับสวนกลับจะเป็นยังไงจะเท่หรือเปล่านี่ โคตรเร็วอย่างเร็วโอ้ เตะหนึ่งทีวับวับโอ้โหตามไม่ทัน โอ้ก็เท่ อย่างเท่ ผมบอกเลยท่านี้เท่มากท่านผู้ชม เป็นท่าไม้ตายใหม่ได้เลย <laughs> เนี่ยเร็วมากนี่เตะวับหยุงหลังต่อยหลังแล้วเตะลงนี่วับ โคตรเร็ว โคตรเท่ดอกสุดท้ายมีวับไปข้างหลังอีกรอบแต่ว่าวับกลับมาเหมือนแบบทำให้ศัตรูคิดว่าเราจะวับไปข้างหลังอะไรประมาณนี้คือเท่จัดนะครับท่าของ Monster Garo เดี๋ยวดูก่อนมีอีกไหมเอานี่ไง Atomic Samurai ท่านผู้ชม <laughs> มีจะครบอยู่แล้วมีเกือบครบทุกท่านะครับ ทุกพลัง ไม่ไงฉันคือ Atomic Samurai วิท่าคล้ายๆกันเลยเนี่ย นี่โอ้ไม่ได้คล้ายครับแต่เท่เท่ โอ้ท่านี้เท่เลย โอ้โหแล้วยังมีอีกเหรอวู้ กูนึกว่าจบแค่นั้นเว้ยนี่ก็เท่ครับท่านผู้ชม ช็อป เก็บดาบเข้าฝักโอ้โหโคตรเท่อุ้ยอันนี้ขออนุญาตดูอีกรอบเลยท่านผู้ชมผมก็ไม่ได้มานั่งดูนะเอาจริงๆนี่ก็เพิ่งเห็นเหมือนกัน แต่ท่านี้มันคุ้นๆเนาะคล้ายๆกับแบบ The Strongest ครับ นี่แต่ว่ามันยังไม่จบเพียงเท่านี้ เก็บดาบเข้าฝักแต่ว่า ยังไม่จบนี่โคตรเร็ว แล้ว แล้วก็เก็บดาบเข้าฝักอีกทีแบบ ชัวร์ๆโคตรเท่ โอเคผมมีกี่พลังแล้ววะเนี่ยเยอะอยู่เหมือนกันนะจะว่าไปพลังสวนกลับนะครับถ้าสวนกลับของแมป The Strongest นะฮะนี่ซุยริวท่านผู้ชม <laughs> ซุยริว มีต่อเลยซุยริวไหนก็ดูหน่อยซุยริวเป็นไงว่าเป็นมังกรเหมือนกันไหมเนี่ยอุ้ยวับ ไปไหนอยู่ข้างหลังนี่อุ้ยหลบได้ อุ้ยมีการสู้กันเกิดขึ้นว่ะ นี่ไงสู้เหรอสู้เหรออย่าสู้ ไม่เอาว่ามีการสู้กันเกิดขึ้นนี่ โคตรเท่ อุ้ยอันนี้เป็นกำแพงเหมือนกันเลยนี่แล้วรัวหมัดใส่แบบนี้ แล้วต่อยหนึ่งที อุ้ยเท่อยู่ท่านี้ไม่มีมังกรครับเขาน่าจะทำตามแบบในอนิเมะใน One Punch Man เลยนะครับผมอุ้ยพลังอะไรเกิดไม่ได้พลังน้ำแข็งเกิดรู้สึกว่าจะมีประมาณนี้นะไม่มีแล้วมั้งท่านผู้ชม แต่ว่ามันมีท่าใหม่มานะก็คือมีม็อบนะครับโจโจ้นี่นะครับแล้วก็นี่ป้าซาเวจจิงแบ็คพัสอัลต้านะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูด้วยกันไหนๆก็มาแล้วมันเป็นท่าใหม่นะท่านผู้ชมก็คือเริ่มตั้งแต่ม็อบนั่นเองนะครับผมม็อบไซโคร้อยนะฮะผมเคยทำคลิปรวมทั้งหมดไปมันจะสิ้นสุดแค่แถวๆนี้นะครับตอนนั้นม็อบยังไม่ได้เข้าเลยนะเดี๋ยวลองดูว่าของม็อบเป็นยังไง ไหนๆก็ฟาร์มมาแล้วขอดูหน่อยแล้วกันนี่พาไปไหนวะเนี่ย นี่ไง ต่อยเหรอดื้อเหรอ ดื้อเหรอเจอพลังเวท ดิ่งลงไปเลยนี่ โอเคของบ๊อบก็เท่อยู่ใช้ได้ครับแล้วก็ซุยริวเมื่อกี้เราดูไปแล้วซุยริวก็นับว่าเป็น ท่าเคาน์เตอร์ใหม่เหมือนกันเฮ้ยไหนโจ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 นี่ อุ้ยเอาว่ะ อุ้ยคนเท่ โอ้ฉากนี้ ไม่หนีไปแต่กลับเดินเข้ามาอย่างนั้นเหรอโอ้ดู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  คนเท่บูดาบูดาบูดา คือโจทาโร่สู้กับดีโอครับนี่โอ้เป็นฉากตอนที่ โจทาโร่เดินเข้าหาดีโอนะครับแล้วดีโอก็บอกประมาณว่าเฮ้ยไม่หนีไปแต่กลับเดินเข้าหาอย่างนั้นเหรออะไรประมาณเนี้ยแม่งฉากนี้แม่งเบียวจัดแล้วก็ซาเวดอ๋อมันคือท่าอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวต้องลองดูผมไม่แน่ใจเหมือนกัน โอ้ท่าของจุนท่านผู้ชม นี่โอ้มันท่าจุนท่าไม้ตายจุนเลยท่านผู้ชม คล้ายๆกับแบบ Legend Battlegrounds เลยตรงนี้นี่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  แล้วเจอหมัดประสาน เท่เท่ท่านี้ก็เท่ใช้ได้อยู่นะครับต่อไปเป็นแบ็คแบ็คน่าจะเป็นตัวละคร สติ๊กแมนเหมือนกันนะครับที่ผมเคยเล่นไปที่มันสามารถย้อนเวลาปรับนาฬิกาย้อนเวลาได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมเราโดนอ่ะ นี่ไงโดนที่ไหนเล่า นาฬิกาย้อนเวลาอุ้ยโคตรเท่ ปรับเวลา ย้อนเวลา อุ้ยอุ้ยอะไรวะเนี่ยแม่งปรับนาฬิกาแบบขั้นสุด โคตรเท่เฮ้ยท่านี้แม่งเท่ว่ะท่าของแบ็ค ต่อไปเป็นพันส์อัลต้าครับก็ออไหมป่ะวะเนี่ยชื่อท่าผมก็ยังไม่ดูเหมือนกันเลยเนี่ยต้องลองดู โอ้เราโดนอีกแล้ว โอ้ใช่เลย <laughs> เพลงนี้มันใช่เลย นี่ไง ฉันจำที่อาจารย์เคยบอกกับฉันไว้ได้ เอานี่ไป พันส์อัลต้า ไปขั้นสุด นี่โอ้ใช่เลยตอนสู้กับโนมุมั้งฉากนี้นะครับโอ้โหและเพลง <laughs> เพลงใช่เลยโอเคแล้วก็ท่าสุดท้ายมินอสมันคืออะไรวะเนี่ยอันนี้ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ลองดูแล้วกันท่าสุดท้ายครับไหนๆก็ฟาร์มมาแล้วนะท่านผู้ชม ตั้ง 2,000 กว่าเคาน์เตอร์ เฮ้ยพลังอะไรอ่ะทำไม มือมีงู เฮ้ยพลังอะไรวะไม่อันนี้ไม่รู้อ่ะท่านผู้ชม โอ้โหแต่ว่าก็เท่อยู่ ไอหมัดงูนี่มันคืออะไรวะเนี่ยอุ้ยนี่นี่เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ นึกว่าให้กด หมัดงู เฮ้ยตัวอะไรวะ ไม่รู้จัก <laughs> ไม่รู้จักเลยท่านผู้ชมตัวนี้ ต่อไปก็หมดแล้วนะครับแล้วก็รอเขาอัปเดตมาอีกทีรู้สึกรอบหน้าจะเป็นท่าของ KJ มั้งท่านผู้ชม Flag Work นะครับกับ Drop Kick นั่นเองนะครับผมอ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับในเมื่อ map The Strongest Battlegrounds ยังไม่อัพมาผมก็ได้เจอท่าที่เป็นพลังของ map The Strongest Battlegrounds แต่ว่าใน map The Strongest Battlegrounds ไม่มีนั่นเองนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันครับอย่างวันนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผม